สวัสดีครับ มีคำถามมากมายนะครับ วันนี้ผมมาขอตอบประเด็นที่ว่า พี่ครับ ถ้าเรามีเพศสัมพันธ์แบบไม่สอดใส่ ก็คือใช้นิ้วแหย่ช่องคลอดผู้หญิง แล้วบังเอิญว่านิ้วเนี่ยมีอสุจิ แฟนผมจะท้องไหม หรือบอกว่าถ้าสมมติแฟนผมอยู่ในช่วงวันตกไข่ แล้วใช้นิ้วที่เลอะอสุจิเนี่ยแหย่มาในช่องคลอด จะเสี่ยงไหม จริงๆ คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่านิ้วเปื้อนอสุจิแหย่ช่องคลอดท้องไหม ผมก็ตอบชัดเจนแล้ว แต่ทุกคนนะครับ เอาความกลัวมาเกินเหตุผล ผมขอตอบอีกสักครั้งนึงนะครับ ไม่เสี่ยงครับ ตามหลักทฤษฎีมีความเสี่ยงไหม มี แต่น้อยมากในการตั้งครรภ์ แต่แนวปฏิบัติหมายความว่าผมทำงานมา 18-19 ปีด้านเพศเนี่ย ไม่มีใครท้องจากกรณีนี้เลยครับ กรณีที่นิ้วเลอะอสุจิแหย่ช่องคลอดผู้หญิงในวันตกไข่ ไม่เคยเจอใครท้องครับ ขอบคุณครับ